ตั้งแต่ถนนคนเดินเริ่มเปิดใหม่ๆเลยค่ะ
โอ้นี่เป็นถึงสิบสิบปีเลยเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ เปิด
อันนี้เขาเรียกอะไรคะมีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้เป็นมีขิงมีมะนาวมีพริกมีถั่วมีอ่ามะพร้าวคั่วน้ำจิ้มแล้วก็หอมค่ะ
เมี่ยงคำนะคะสิบบาทมีสามคำข้างในก็จะมีน้ำเมี่ยงคำน้ำตาลใช่ไหมคะ
หนูไปที่หนูไปลูกไป หนูไปที่หนูไป น้ำตาลเคี่ยวค่ะ
ที่เป็นน้ำตาลเคี่ยวนะคะแล้วก็มีขิงมีมะพร้าวคั่วมีถั่ว
ตายไม่ได้อยู่ดีแล้วมาที่นี่
มีหอมมีพริกอะไรอย่างเงี้ยมาเรามาชิมกันเลยอืม
แป้งยังไม่มาเลยเราจะได้อยู่ดีไหมเนี่ยถ้ามันค่ำนะ
เป็นสมุนไพรทุกอย่างเลยสวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้หยินอยู่สี่แยกถนนคนเดินอุดรธานีค่ะที่นี่นะคะถนนคนเดินจะมีทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะคะพ่อค้าแม่ค้าจะมาเริ่มขายกันเนี่ยช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นไปจนถึงสี่ทุ่มเลยนะคะและวันนี้เราจะพาทุกคนไปตามหาร้านเมี่ยงคำค่ะเมี่ยงคำก็คือเป็นของกินที่หากินยากแล้วนะคะที่นี่เขาบอกว่ามีอยู่สองร้านเราจะไปตามหากันไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่ามาเลยจ้า
บับเบิ้ลค่ะตามสบายค่ะรับอะไรดีขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพยาบาลเลยค่ะขายแค่ในโรงพยาบาลค่ะ
ทุกคนคะเราเจอแล้วค่ะร้านเมี่ยงคำนะคะนี่เลยสิ่งที่หากินยากมากๆเลยตรงนี้ก็คือที่นี่ก็คือสี่แยกเทศบาลนะคะอยู่ถนนคนเดินอุดรธานีค่ะเขาทำเมี่ยงคำสดๆหลังร้านแบบนี้เลยจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เมี่ยงคำ
ค่ะ
<laughs> ขายมานานหรือยังจ๊ะ
โอ้นานแล้วนะคะตั้งแต่ถนนคนเดินเริ่มเปิดใหม่ๆเลยค่ะ
โอ้นี่เป็นถึงสิบสิบปีเลยเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะมีอะไรบ้างคะ
เปิด ตัวนี้เป็นมีขิงมีมะนาวมีพริกมีถั่วมีอ่ามะพร้าวคั่วน้ำจิ้มแล้วก็หอมค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือทำสดๆทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเหลือก็คือเก็บไว้ไม่ได้เลยเนาะอืม
ไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ทำน้ำจิ้มเลยค่ะกลับไปทำน้ำจิ้มเลยค่ะ วัตถุดิบพวกนี้ใช้ทำน้ำจิ้ม
อืม อืม ปกติแล้วขายที่ไหนบ้างจ๊ะ
อ๋อที่โรงพยาบาลค่ายแล้วก็ถนนคนเดินแค่นั้นค่ะ
อ๋อ ที่โรงพยาบาลค่ายนี่ก็คือจะเป็นแบบว่า
เป็นตลาดนัด
อ๋อ มีตลาดนัดด้วย
เป็นตลาดนัดของโรงพยาบาลค่ะ
เปิดขายแต่กี่โมงคะ
ช่วงเช้าเลยตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะ
หกโมงเช้าเนาะถึงเที่ยงไหมคะ
ใช่ค่ะหกโมงเช้าใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ถึงเที่ยงแล้วก็ศุกร์เสาร์ก็จะขายที่ถนนคนเดินอยู่ที่นี่ประจำเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ อ่ามีสองเจ้าค่ะอีเออมีสองที่ค่ะ ตรงฝั่งตรงข้ามสสจ
อ่า มีสองสาขานะคะ อยู่ที่สี่แยกเทศบาล แล้วก็นู่นถัดไปอีกฝั่งแยกหนึ่งเนาะก็จะมี
ตรงข้ามสสจค่ะ
ตรงข้ามสสจก็จะมีอีกสาขาหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรจ๊ะ มาดูใกล้ๆเลยอันนี้เป็นเครื่องปรุง
ตัวนี้เป็นมะพร้าวคั่วค่ะ
มะพร้าวคั่วเขาหั่นแบบ หั่นเองเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทุกอย่างทำเองนะคะ
เขาเรียกว่าซอยเนาะ ซอยเองเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็น เอ่อ ถั่วลิสงคั่ว อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ใช่ค่ะ เอ่อขิงค่ะ ขิงขิงแล้วก็หอมค่ะ
อ๋อ มีขิง มีหอมแดง แล้วก็มีมะนาวมีพริก
ค่ะ พริกมะนาวค่ะแล้วก็น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มค่ะ
อันนี้คือทำยังไงคะ
ตัวนี้จะเป็นพวกเครื่อง ตัวนี้ยกเว้นพริกกับมะนาวที่เราไม่ได้ใส่เข้าไป แล้วก็จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลที่ไม่ฟอกขาวอะค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลเอ่อน้ำอ้อย น้ำตาลอ้อยอะค่ะ น้ำตาลทรายแดงอะค่ะ
เคี่ยวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เคี่ยวเป็นวันนะคะ ตัวน้ำจิ้ม
อืม เคี่ยวเป็นวันเลยนะคะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นวันค่ะ
แล้วก็จะห่อด้วยใบชะพลูเนาะเออ
ใบชะพูถ้ามีทองหลางก็ห่อทองหลางค่ะ
ยอดขายปังปุริเย่ไหมคะ <laughs> ปังมากวันหนึ่งเนี่ย
ปังมากค่ะ ค่ะ
ประมาณกี่ไม้คะ แบบทะลุเป้าเลย
สาม ทำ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 ได้แค่ความสามารถก็คือประมาณแค่สามร้อยอะค่ะมันทำได้แค่นั้นความสามารถ
โอ้ สามร้อยไม้นี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะคะ
ใช่ค่ะทำได้แค่นั้นค่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของ
แล้วขายยังไงคะ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาทเท่านั้นเองไม่แพงเลยนะคะไม้หนึ่งก็จะได้สามชิ้นเนาะ
ค่ะไม้ละสิบค่ะ
สามคำ
ค่ะใช่ค่ะ สามคำค่ะ
อืม แบบนี้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวให้หนูสองไม้ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
อันนี้มีออเดอร์ไว้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ แต่ว่าไม่ทันค่ะ
<chuckles> ใช่
<laughs> ไม่ทันค่ะอีกสักพักค่ะ
ก็ อันนี้ใบชะพลูก็ปลูกเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชะพูแล้วก็ทองหลาง
เกิดทันไหมเนี่ย <chuckles>
ไม่ทันค่ะ ต้องวนค่ะ
เออ
ต้องวน ต้องปลูกไว้เยอะ
โอเคค่ะ
ๆ ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาชิมกันค่ะ อันนี้เมี่ยงคำนะคะสิบบาทมีสามคำ
หนูไปที่หนูไปลูกไป
ข้างในก็จะมีน้ำเมี่ยงคำ
หนูไปที่หนูไป
น้ำตาลใช่ไหมคะ
น้ำตาลเคี่ยวค่ะ
ที่เป็นน้ำตาลเคี่ยวนะคะ แล้วก็มีขิง มีมะพร้าวคั่ว มีถั่ว
บายไม่ได้อยู่ดีแล้วมาที่นี่
มีหอมมีพริกอะไรอย่างเงี้ย มาเรามาชิมกันเลย
แป้งยังไม่มาเลยเราจะได้อยู่ดีไหมเนี่ยถ้ามันค่ำนะ
อืม เป็นสมุนไพรทุกอย่างเลย อร่อย จะหวานหวาน แล้วก็ได้เคี้ยวอ่ะเนาะ
เปรี้ยวหวานนะคะ
เผ็ด มีเปรี้ยว มีหวาน มีเผ็ด มีทุกรสอยู่ในนี้ โอเคจ้า ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาอุดหนุนนะคะ มาเลยสี่แยกเทศบาล นี่อยู่ตรงป้ายศาลหลักเมืองเลยจ้า นี่จ้า สองไม้ยี่สิบบาทค่ะขายดีๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ เช่นกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>
ถนนคนเดินอุดร
อ๋อ
ทำถนนคนเดินอุดร